วันนี้ผมจะมาสาธิตการแกะ iPhone 6 นะครับ ก็คือใช้ตัวดูดนะครับ แค่จอให้เพเยอขึ้นนิดเดียว แค่นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ใช้เล็บรูดเอา ถ้าดึงเยอะนี่ถึงกับจอแตกได้นะครับ ผมเล็บรูดเอานะครับพอดีไม่ได้ผ่านกล้อง พอหลังจากที่ เครื่อง งัดขึ้นมาได้ให้จับจอถอยหลังนิดนึงนะครับสลักจะหลุด ถ้างัดขึ้นเลยสลักหักเขี้ยวหักนะครับ ทีนี้มาก็ถอดแบต วางตามเดี๋ยวผมจะวางเป็นชุดๆของน็อตนะครับ จะได้ให้ จำง่าย เอาขั้วแบตออกก่อนครับ น็อตจอมีทั้งหมด5ตัวนะครับ คล้ายๆ4คล้ายๆ 5S ครับ ตามตำแหน่งนะครับ แต่มีเพิ่มมาตรงกลางฝาครอบอีก1ตัว มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวกลาง ก็จะสั้นพอๆกับตัวที่ว่าทำให้จอฟ้าของ 5S นะครับ ตัวมุมก็ยังเป็นน็อตยาวเหมือนเดิม แต่ตัวนี้กลับมีแม่เหล็ก ปกติ 5S จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ แต่ตัวนี้มีนะครับ สามารถดูดได้ ฝาครอบออกมา ซ็อกเก็ตมีทั้งหมด4นะครับ ซึ่ง 5S มีแค่3 6กับ6พัดจะมี4เพราะว่า ปุ่ม Home หรือสแกนนิ้วมือจะวิ่งใต้จอนะครับ มาโผล่ด้านบน จะมีแพรอยู่ใต้แผ่นเหล็กจอ มาโผล่ด้านบน เลยเป็น4ซ็อกเก็ตนะครับ 6 จะแกะ น็อตเยอะหน่อยครับ 6พัดจะน้อยกว่าเดี๋ยวผมจะสาธิต 6พัดให้ด้วยครับ4อันนะครับเนี่ยดูจอมี4ซ็อกเก็ต ปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ถอดน็อต2ตัวออกที่ จอ ฝาครอบ ปุ่มโฮมออก จะมีซ็อกเก็ตเห็นไหมครับ ค่อยๆออกเบา ส่วนใหญ่ผมจะนิยมใช้เล็บเพราะว่าป้องกัน การ เสียดสีระหว่างเหล็กเนี่ยเป็นสายแพรเห็นไหมครับวิ่งขึ้นมาด้านบนเพื่อเป็น ซ็อกเก็ตเพิ่มอีกหนึ่งตัว จอเสร็จแล้วนะครับปุ่มโฮมออกมาแล้วนะครับ นี้มาถึงตัวเคส ก็หลักๆทั่วไป คล้ายๆเหมือน 5S ก็แต่ว่ามีน็อตเพิ่มมาชุดนี้ เนี่ยเพิ่มชุดนี้มานะครับแล้วก็ตรงเนี้ย จะมีหลายตัว ที่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ ผมนับเลย1 2 3 4 ตัว 5 ตัว ครับ ตัวนี้5ตัวก็สามารถหยิบ ขึ้นมาได้แล้วนะครับ มีด้านล่างอีก2ตัวชุดนี้มีทั้งหมด7ตัวนะครับ เข้าซ็อกเก็ต สวิตช์ต่างๆออก ซ็อกเก็ตกล้องนะครับ ส่วนนี้ก็ ที่หัวนี่พวก ภาค GPS ต่างๆก็คือเหมือนกับ 5S แต่ว่าทำตัวยึดมาในรูปแบบใหม่ 66S ใต้6กับ6พัดนี่จะทำเหมือนกันนะครับตัว สลักตัวนี้ คล้ายๆกัน ลักษณะจะคล้ายๆกัน เสาสัญญาณ แพ <coughs> รก้นชาร์จ น็อตยึดบอร์ดนะครับ ทีนี้เป็นน็อตแบนก็ ขนาดพอๆกับ 5S หรือ i5 ทั่วไปนะครับ คือไขควงที่ใช้ก็น่าจะเป็นประมาณ2มิลนะครับเพื่อมีหน้ากว้างหน่อยถ้าใช้ไขควงมิลครึ่งอาจจะรูด1ตัว อีกตัวนี้คือน็อตยึดบอร์ดอีกตัวนึงนะครับต้องเอาออกด้วย ตรงนี้อีก2ยึดหัวบอร์ดฝั่งซ้าย ก็จะมี ห่วงนี่ตัวนำสัญญาณให้ลงกาว ทีนี้ถอดหมดแล้วนะครับ เราลอง เอาขึ้นดู งัดจากด้านนี้ผมเท่าที่ผมงัดจากด้านนี้จะง่ายกว่าเอา ตัวแบตขั้วแบตซ่อนไว้นะครับขยับนิดนึงลูดลงมา ไม่ให้ติดซ็อกเก็ตจอ ซ็อกเก็ตปุ่ม ก็จะหลุดแล้วนะครับเนี่ยเป็นบอร์ด iPhone 6 ขอจบสาธิตบอร์ด iPhone 6 ไว้เท่านี้นะครับ การแกะ iPhone 6 ครับ